อยู่ที่เวทีมวยราชดำเนินครับโอ้ย พามาดูคู่เอกของรายการครับศึก RWS RajadamnernWorldSeries ครับ ชิงเงินรางวัล3 ล้านบาทครับรุ่น147 ปอนด์ครับคู่นี้กรุ๊ปบีครับ เป็นการปะทะกันระหว่างฤทธิ์เทวดาเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินนี่ เซอร์เก้คูลีบานักชกจากประเทศยูเครนครับไม่ธรรมดาครับคนนี้ครับ อดีตที่ผ่านมานี่เคยชกมาแล้ว แสนชัยบัวขาว เคยปราบกัปตันมาแล้วคูลีบา ฤทธิ์เทวดาครับวัย27 ปีวัย26 ปีครับสูง180 เซนติเมตรครับจากจังหวัดสุรินทร์ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่ ผลงานล่าสุดของเขาเอาชนะคะแนนอเล็กซานโด สอตะเคียนทองครับที่เวทีมวยแห่งนี้แหละครับเมื่อ 11 มีนาคมที่ผ่านมา ส่วนคีโรบาครับวัย31 ปีครับ สูง174 เซนติเมตรครับ จากประเทศยูเครนครับ อย่างที่ผมเรียนมาให้ทราบครับว่าในอดีตที่ผ่านมาเคยซดมาหมดแล้วครับแสนชัยบัวขาว ไม่ว่าจะเป็นเพชรธนงครับเคยวัดมาหมดแล้วครับแล้วก็เคยปราบกัปตันมาด้วยครับคนนี้ครับไม่ธรรมดาครับโจทย์ยากของทางด้านกัปตัน ของฤทธิ์เทวดาครับ ปล่อยตัว แข้งซ้ายฤทธิ์เทวดา จะมีนับมีน็อกให้เห็นหรือไม่ครับนี่ครับเข้าไวออกเร็วครับ ด้านฤทธิ์เทวดาครับมวยซ้าย แข้งซ้ายไม่ถึง หมัดขวาศอกขวาเฮ้ย หมัดซ้าย ยัดเข่าซ้ายโอ้ยยัดดอกนี้ครับ แต่ไปถึงทรวงในเลยครับทางด้านคูเลบา หมัด 1-2 แข้งซ้ายฤทธิ์เทวดานี่ครับ เดินเบียดเข้าไปครับคูเลบา แข้งซ้ายนี่ครับมีตำหนิแผลแตกที่หางคิ้วด้านซ้ายครับ ขวางหน้าฤทธิ์เทวดา เห็นเลือดครับยกหนึ่งเท่านั้นนะ จิ้มหมัดซ้ายแล้วก็หมดยกที่หนึ่งครับพักให้น้ำสักครู่ ตามมาต่อครับเกมนาทียกที่2ครับ เสียโบ๊ทคุณรัตเนศวชิระรัตนวงศ์ครับก็มาเทรนอยู่ที่มุมด้วยครับ ภาพเมื่อสักครู่ครับ หมัดซ้ายฤทธิ์เทวดากราฟคะแนนขึ้นมาโชว์เมื่อสักครู่ครับก็เป็นทางด้านฤทธิ์เทวดาครับที่เอาชนะ10-9ทั้ง3เสียงครับ โดยผลงานในยกที่แล้วที่ได้เปรียบกว่าชัดเจนนะครับ ต้องดูยกนี้ครับคูลิบาจะแก้เกมแบบไหนครับ หมัดซ้ายฤทธิ์เทวดา แข้งซ้าย เสียบเข่าซ้ายนี่ครับ ดักแทงซ้ายของฤทธิ์เทวดานี่แทงทีเจ็บๆทั้งนั้นครับ แข้งซ้าย หมัดซ้ายไม่ถึงคูลิบา อึดอัดครับเกมมาถึงตรงนี้ครับ ฟันศอกขวา ยังกรรมการ ต้องเบรกเกมครับให้หมอดูครับว่า แผลที่หางคิ้วด้านซ้ายครับจะอันตรายมากน้อยแค่ไหนครับ เอาละครับหมอใจถึงครับหมอบอกว่าไกลหัวใจครับ ยังชกได้ครับคูเลบาแข้งซ้าย สับขาล่างมาถึงแข้งซ้ายโอ้โหเน้นๆทั้งนั้นครับดอก แต่ละดอกครับ นี่ครับภาพดีครับภาพเตะซ้ายของฤทธิ์เทวดาครับนึกถึงยุคที่เขาพีคๆเริ่มจะกลับมาเห็นทีละหน่อยทีละหน่อยครับ เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วครับตีนซ้ายของเขานี่ถือว่าเบอร์หนึ่งของเมืองไทยครับแข้งซ้ายอีกแล้ว หมัดซ้าย โอ้ยโดนเหมือนกันครับ1-2ของคูลิบา แข้งซ้ายฤทธิ์เทวดา หมัดซ้าย แข้งซ้าย กรรมการต้องให้ดูอีกรอบครับ กรรมการเบรกเกมครับโอ้โห เบรกเกมนะครับหมอครับหมอบอกว่าไม่ไหวครับ ก็เป็นทางด้านฤทธิ์เทวดาครับเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับเอาชนะ TKO ยกที่2ครับ เซอร์เก้คูลิบานักชกจากประเทศยูเครนไปแบบสุดสวยครับ ไปดูไฮไลท์ครับโอ้โหนี่ครับเสียบเข่าซ้าย นี่ครับอย่างที่ผมเรียนไว้ครับว่าแข้งซ้ายของฤทธิ์เทวดาทำงานได้ดีครับวันนี้ครับ เหยียบเสียโบครับก็ ดีใจนะครับ เก็บ ฤทธิ์เทวดาเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับชนะ TKO ยกที่2ครับ เฟอร์เก้คูเลบาครับ คว้า5คะแนนแรกได้สำเร็จครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับทางพื้นที่ผมเมืองรับดาวผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับฝากไว้ด้วยครับไอไลน์ไทเกอร์71เบอร์1ของวงการมวย